ครับ สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันพฤหัส ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับ สำหรับฮานอยปกติเมื่อวานไม่มาต้องขออภัยครับ เมื่อวานสามฮานอย ไม่มาเลยฮานอยปกติมาตัวรองเองนะครับ เมื่อวานนี้ ผมขอดูแป๊บนะฮานอยปกติเมื่อวาน หนึ่งอ๋อตัวรองหนึ่งมาบนล่างเสียดายมาก อ่าทำไปได้ ฮานอยอ๋อบนฮานอยพิเศษฮานอยปกติเมื่อวานไม่มา ฮานอย วี พี ไม่มาก็ถือว่าเด่นตัวเน้นไม่มาครับสามฮานอย ลุ้นกันต่อกันไปเบาๆแล้วกันครับเมื่อวานออกหนึ่งสี่ห้าหกหกครับหนึ่งสี่ห้าหกหก วันนี้เด่นสุดที่จับได้คือหกครับ วิ่งบนลูดล่างหกครับ เนาะ หกหน้ามีครับ ถ้าชอบแนวทางเลขตามนะครับไม่ชอบผ่านครับมีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ หนึ่งหก สองหก หนึ่งหก สองหก เจ็ดหก หกเก้า เจ็ดเก้า สองเจ็ดครับ มาสองเข้าไปครับ สามตัวครับสองหนึ่งหก สองสองหก สองหกหก สองเจ็ดหก สองหกเก้า สองเจ็ดเก้า สองสองเจ็ด สองเจ็ดเจ็ดนะครับ ไม่ใช่ทะลึ่งเบิ้ลต่ออีกนะ <laughs> ก็ได้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับยังไงก็ วางแผนการได้ดีๆครับสวัสดีครับผม